ตังยากว่ะยากว่ะจริง
ไม่ได้พันยาเร็วมาด้วยอ่ะ
ใช่ พันยาใหญ่อย่างเดียวน้องพันยาใหญ่อย่างเดียวพันยาใหญ่อย่างเดียวดึงเกมก็ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยสามสิบสามสิบ
ใหญ่ๆเลยสามที่
สามสิบ เอายาวไปเฮ้ยยิงกันหน่อยเฮ้ยสูสูยิงกันหน่อยสู เออยิงกันอีกยิงกันอีกเออยิงกันเยอะๆยิงกันเยอะๆเออใส่กันเลยสู
ของท้าย
<laughs> กล่องสุดท้ายของสิบสองคนได้ไหมสิบสองคนได้ไหมยิงกันแม่สูวงแค่นั้นยิงกันแม่โอ้โหมันไม่ยิงกันเลย เอายาเล็กก็มาเฮ้ยยิงแล้วอ่ะเฮ้ยดึงเขาเรียกว่าการดึงเกมนะคนดูนะนี่คือการดึงเกมอะยังไงก็ไม่รอดนะ
โอ้โห
ยังไง เฮ้ยได้ตังเอ้ยไม่ใช่ดิไอ้บูธสวยน้องเยี่ยมเยี่ยม
โอ้โหยาเล็กยังยื้อไม่ไหวเลยพี่
เอื้อ เอาเข็มอีกเอาโอ้โคตรดึงเกม
เนี่ย
ไปแล้ว เขาชุบกันมาด้วย
อยู่อย่างเยอะเลยอ่ะ
โอ้ สวยเยอะๆนะ
วงก็แรงแรง
สู้ชีวิตมากครับผมนะคุณวีรพงษ์นะนะสู้ชีวิตจริงๆนะ นี่นะแต่ที่เจ็ดเราก็บวกเพราะว่าแต้มเรายังไม่ได้สูงไงแต้มเราแค่อ่าสี่พันนะครับผมสบายๆเลยนะครับผม แอดดี้ติดตามมาสี่ร้อยเจ็ดวันแล้วนะครับแอดดี้นะครับผมน้องไอซ์บอกคิดถึงตลอดสวัสดีคุณเกียรติศักดิ์ด้วยนะสวัสดีมูฮัมหมัดยูฮกด้วยนะต้องไปเรียนอ่ะดิ อืมเดี๋ยวค่อยตื่นทันอยู่หรอกนะตื่นทันอยู่ เดี๋ยวขอพี่ก็ต้องขอรีเกมทุกทุกทุกเกมนะ รีเกมรีเกม ไม่ใช่รีเกมเนี่ยอ่าเขาเรียกว่าเออต้องเวลาจบพี่ต้องรีห้องเออนะครับผมมาต่อกันเลยครับผมนะความสนุกของเราไปกันยาวๆนะ supporter ขอคอตี้มาเลยครับผมมีไหม นะเจอกันพรุ่งนี้พี่น้องกันตยาโอเคครับ stream รอบรอบแรกรอบเที่ยงเดี๋ยวเจอกันฝันดีครับผม แล้วก็ ซี เอฟ หรือ เอฟ ซี ครับผมนะจาก เอฟ ซี จากสปปลาวนะสบายดีนะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวไปเที่ยวกันน้องตังอยู่ลาวยาวๆปะ
ใช่ครับผมน่าจะอยู่ยาวๆอยู่
อันนี้อยู่อยู่แขวงแขวงไหน
เวียงจันทร์ครับอยู่ในเมืองเลย
เอาใกล้ๆกันรู้จักเจนนี่ไหมเจนนี่ขายครีมอ่ะ
เออต้องถามแฟนผมอันนี้
เออลอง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 ถามน้องปลาดิรู้จักเจนนี่ขายครีมไหม
เธอ เธอ เธอรู้จักเจนนี่ขายครีมไหม เจนนี่ขายครีม รู้จักเปล่า
เขาคนดังเลยนะน่าจะรู้จักแหละไม่รู้จักนี่มันคือว่าเชยมากเลยนะ
เพราะว่าแฟนผมก็ใช้ครีมอะไรอยู่ไม่รู้อะ
ไอ้ขวดสีชมพูชมพูขาวๆปะ
ต้องถาม ไม่แฟนผมใช้เป็นเซรั่มพวกเซรั่มพวกอะไร
อ๋อเออลองถามดูลองถามดู อ่ะ
ยังกินข้าวอยู่รอ
รอรอรอ นั่นแหละพี่ก็แถวอยู่แถวอ่าแถวประตูชัยอ่ะอยู่แถวประตูชัยเลย นะฝันดีเจอพี่ไม่ฝันดีดีกว่าเอาเจอพี่ฝันเปียกนะ ถ้าเจอพี่ฝันเปียกนะเอาจริง <laughs> ตอนนี้หาเวลาจะดันแต้มยาตอนนี้ไม่มีเวลาเลยครับผมอ้าวทำไมไม่มีเวลา แถวเนี้ยตังแถวประตูชัยอ่ะ
อ๋อผมอยู่ไอ้ตรงนี้เลยพี่ไอ้อะไรวะเนี่ยผมอยู่ตึกไอ้ เธอเราอยู่ตึกอะไรนะ ใส่หูฟัง อยู่ตรงเวียงจันทร์เลยพี่เวียงจันทร์เซ็นเตอร์อะไอ้ห้าง
โอเค เดี๋ยวรู้สึกว่าจะได้เดี๋ยวจะได้ไปอีกอยู่เดี๋ยวได้เจอกันแน่นอน
อยู่อยู่อยู่เวียงจันทร์เซ็นเตอร์เลยพี่เพราะว่ามันเป็นห้างเวียงจันทร์
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
อืมมันอยู่คอนโดใหม่ข้างเวียงจันทร์เซ็นเตอร์
ดาบในขึ้นละไอ้ กินน้ำก่อนขอได้กินน้ำก่อน ก็นะครับอยู่คนดูคนดูอยู่กันยาวๆจนถึงอ่าเที่ยงคืนตีหนึ่งเลยนะคนดู เฮ้ยส่วนการเรียนรู้ลงเยอะจังวะลงขอบขอบดีกว่า
เล่นด้วยเฮ้ย
นะ supporter supporter มาเล่นแล้วก็เว้นหนึ่งเกมนะครับผมแล้วก็คนดูใครเล่นแล้วเว้นสองเกมอยู่กันยาวๆครบสองเกมก็เข้ามาเล่นได้เลยนะคนดูแล้วก็ supporter เว้นครบหนึ่งเกมก็เข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะครับอยู่กันยาวๆนะทุกคนเพราะว่าผมจะเปิดเล่นยาวๆเลยเออผมจะเปิดเล่นยาวๆเลยเดี๋ยวแบบนะถ้าไม่มีใครเข้ามาเล่นนี่พี่งอมเลยนะต้องต้องเข้ามากันบ่อยๆนะครับคนดู ยาวไปครับผมคืนนี้ยาวไป เล่นด้วยพี่กดเลขห้องมาเลยครับน้องน้องอยากเล่นกับพี่กดเลขห้องมาเลยอยู่กันยาวๆคืนนี้ เล่น Free Fire ยาวๆนะเด็กดีไงนอนไม่ดึกมั้ง <laughs> เฮ้ยพี่ไม่มีปืนชาร์จ ดาวยัง
โอ๊ตเองโอ๊ตจะตายแล้วโอ๊ตอะ
เฮ้ยไม่ตาย
เกมก็
โอ๊ต
ไอ้บ้ายิงเกือบไม่ตาย
โอ๊ตเองโอ๊ต
ถึกจังวะเกือบไม่ตาย <coughs> นะหนูทำงานนะดิน้องแบมฮะน้องแบมเลิกงานกี่โมงอ่ะตอนนี้เอ่อเวลาที่ไทยมันสี่ทุ่มยี่สิบอ่ะ ใครยิก
ฟังไหนพี่จิม
ไม่รู้ว่ะไม่รู้ว่ะหลังหินหน้าพี่แน่เลย หลังหินหน้าพี่แน่เลย ระวังระวังระวังหน้าเองอ่ะไอ้เก่ง อยู่ปะ
แล้วเห็นแล้ว
มีปะมันยิงมาจากฝั่งนั้นแหละ ปื้มปื้มปื้ม
ครับ
ปื้มชุบได้เปล่า
ไอ้เหี้ยคิวโง่เลยน่ะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยใครมา
แลกกัน เหี้ย แลกกันไป
โหแม่งแม็กเจโดดสับพี่เลยว่ะ เก่งต้องถอยแล้วเก่งต้องถอยแล้ว
แม่ง
โอ้โห
โอ้แม็กเจโดดสับเลยว่ะเอาไปเปิ้ลไปโดนอะไรวะ
แม่งแลกกันเลยอ่ะ
สองตัวพี่
เออ อ๋อโดนลุมสองเหรอ
หนึ่งดาวพอดี
ไม่ไม่มันยิงไอ้ตู้หน้าตู้อะคิวฟรีไอ้
ใช่
อ๋อ
เหี้ยตัวนั้นอะแบงค์เห็น
นะมือนี่มาดึกแทผู้บ่าวบ่ดึกหรอกครับผู้สาวนะสวัสดีน้องยาหยีด้วยครับผมสวัสดีครับมาเล่นเกมกันทุกคนมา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 เล่นเกมกันทุกคนใครอยากเล่นกับพี่กดเลขห้องเข้ามาเลยนะเออ
ยืนแลกกันตาย
supporter ก็ขอขอตี้มาหมายถึงจะนอนแล้วหนูทำงานเช้าเลิกงานสองทุ่มครึ่งนะครับผมนะน้องแบม จะไปคุยกับผู้บ่าวก็บอกนะแบม ไปคุยกับผู้บ่าวไปคุยกับผู้ชาย
โอ้สามพันสี่อ่ะ
ดูพี่แล้วหิวข้าวเลย ดูพี่แล้วหิวข้าวเลย ต้องต้องไปเอาข้าวมานั่งกินหน้า stream ไหมเก่งพี่เชื่อใจเก่งว่าเก่งชุบได้นะเก่งนะพี่รู้ว่าเก่งทำได้ ไม่กดดันหรอก แต่ชุบให้ได้ <laughs> แต่ต้องชุบให้ได้นะเก่งนะ
กดดันเรา
นะเล่นด้วยครับพี่ครับผมนะบักคนซัวบ่มีอย่างนะ มาน้องมาเล่นน้ำกันมาเล่นน้ำกันหลายๆครับผม นะน้องแบงค์บอกไม่มีหรอกไม่มีน้อยดิไม่มีน้อย
งอมฮะฟู่
นะครับผมนะงอมฮะฟู่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งงอมตังเกมมันเพิ่งเริ่มเกมที่สองเดี๋ยวเดี๋ยวสักสองชั่วโมง
งอมครับฟู่
เดี๋ยวได้งอม <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณน้องตังครับผมสำหรับอ่าหมาป่าห้าร้อยดาวนะครับผม กดดันนะผมออกจากเกม stream เลยพี่เก่งเก่งชุบ
ผมไปหลายเพจเลยผมไป เพจพี่ก้องเพจพี่รวยเพจหมวยบู๊เพจเดดบู๊
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ เพจใครวะ ไอเพจไอหอยสัง
อืม หลักๆเลยใช่ไหมที่พูดมานี่คือหลักๆเลยใช่ปะ
หลักๆเลยก็จะเป็นหอยสังพี่รวยแล้วก็หมวยบู๊
อืม อืม อือฮึ
เดดบู๊เป็นรองๆลงมาแล้วก็มาเพจพี่แล้วก็มาเพจน้องๆตามเพจที่แบบว่าเขา stream คนดูน้อยๆนั่นน่ะ
อ๋อคือไปให้กำลังใจเขาใช่ปะ
แล้วก็มาเพจพี่แล้วก็มา เพจน้องๆแล้วก็ไปเล่นกับน้องเขาเกมสองเกมไ
ใช่
อื
ปเล่นกับคอมด้วยนะผมอะโอ้โหผมกลัวโดนรีที่หายเลย
ม อุ้ยอย่าไปเล่นกับคอมเด้ออันตรายเด้อ อย่าไปหาทำอย่าไปหาเล่น
แต่น้องเขา stream ในคอมไงพี่ก็เลยแวะไปเล่นน้องมันโวสาวบอกเออพี่มามา
อืม โอ้อันตราย
ก็ไปเล่นเกมสองเกม
นะพี่แบบ
ตรงนี้โต้ตอบได้
ไม่รู้อ่ะว่าอาจจะมีมั้งคนดูอาจจะแบบเพราะว่ามันจะไม่ขึ้นมันจะไม่ขึ้นโลโก้คอมใช่ไหมถ้าใครใช้ใบพัดใช่ปะ
ไม่รู้ว่าของผมของผมนี่มันเล่นกับมือถือได้ด้วยอ่ะมันดึงบอทมาเต็มเลย
อืม พี่ก็ยังแอบกลัวๆอยู่เนี่ย
เพราะว่าผมเล่นผมเล่นผมเล่นผมก็ไปเล่นแค่เกมสองเกมอะโดนรีก็ช่างมันไม่เป็นไร
เห็นได้มีมีตัวอีก
<laughs> อ๋อ
มีชุบได้ไหมเลย
ก็อย่างว่าแหละวะมันก็เดี๋ยวเราตามเทรนไม่ทันคนเขาโดนรีเยอะเดี๋ยวเรา <laughs> เดี๋ยวเราตามเทรนไม่ทัน
ไป สุ่มไอ้